สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับสุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริง เงาจริงไหลจริงนะครับ ก็เราจะไม่ซูมตำแหน่งที่ไหลนะครับ <laughs> เจ้าของเจ้าของงานอยู่นะก็เบอร์สีเบอร์อะไรนะครับพี่
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่นะครับ สีสีบอลนะครับโอ้โหพ่นใช้เวลาเร็วมากนะครับพ่นใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่พี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เอาดีๆเอาดีๆพี่
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงจริงเหรอป้าแสดงว่าไม่มีการลูบน้ำเลย step ทู เค
โอเค
ไอ้ยาผสมใช้ทินเนอร์ ทู เค
ใช่
นะครับแทบจะไม่ลูบน้ำเลยจะบอกว่าลูบเฉพาะเม็ดฝุ่นอะไรประมาณนี้ป่ะสกิดเฉพาะเม็ดฝุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ประมาณนั้น
อ่าสกิดเฉพาะเม็ดฝุ่นนะครับพี่ตาบอกครึ่งชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่านะครับ ก็ลูกพี่ผมนะครับ ก็ที่พลัดพรากจากกันมานานแล้วนะครับ ในสมัยที่ผมอายุสิบแปดนะครับ ถ้าใครตามเฟซผมอยู่ก็จะรู้นะครับว่าลูกพี่ผมนะครับเขามาทำงานด้วยนะครับเป็นคนเตรียมพื้นให้พี่ตาคันนี้นะครับ ก็นะครับพอเตรียมพื้นเรียบร้อยนะครับรอยเลยไม่ค่อยมีนะครับ ก็ช่างพ่นก็ทำงานง่ายนะครับ step นี้เลยนะครับพี่ตาใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับสเก็ตแค่เม็ดเม็ดฝุ่นไม่ได้ลูบทั้งหมดด้วยซ้ำไม่ได้ลูบน้ำทั้งหมดใช้ทินเนอร์ ทู เค นะครับกับสีบอลนะครับ สีบอลมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมให้น้องๆหน่อยไหมครับพี่สีบอลอ่ะเดี๋ยวถามพี่ตานิดหนึ่งแล้วกันว่าสีสีบอลสำหรับพี่ตาเนี่ยอ่าถือว่าเป็นสียากไหมสำหรับพี่ตาเนี่ย
ก็จะว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่ายนะเพราะว่ามันอยู่ที่ช่าง
ถ้าถ้ามือใหม่
มือใหม่มือใหม่ก็คิดว่ายาก
ถ้ามือใหม่ ยากนะสำหรับมือใหม่เขาเขาบอกว่ายากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสีบอลพวกนี้กับพวกสีสามขั้นตอนพวกขาวมุกหรือพวกสามมุกสามขั้นตอนพวกนี้เป็นไงบ้างพี่ ถ้าเปรียบเทียบกัน
ตัวมุกพ่นง่ายกว่า
มุกพ่นง่ายกว่านะครับเขาบอกว่ามุกพ่นง่ายกว่า แต่คนที่เป็นช่างพ่นเห็นเขาบอกว่าต้องผ่านสีบอลกัน
ใช่
ต้องต้องผ่านสีนี้นะครับนะครับ
ถ้าไอ้สีบอลถ้ามันถ้าเม็ดถ้าเกล็ดมันใหญ่นะพ่นยาก
ถ้าเป็นบอลเกล็ดใหญ่ อันนี้หมายความว่าเกล็ดใหญ่โดยธรรมชาติของตัวบอลมันเองใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะพ่นยาก
อ่า อ๋อ นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับ เราต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาพ่นออกมาแล้วเราบอกว่าคันนี้เม็ดใหญ่ยังเกล็ดใหญ่จังจริง ๆ มันไม่ใช่นะพี่เนาะ มันจะเป็นบางบางเบอร์มันจะเป็นอ่าเกล็ดใหญ่โดยธรรมชาติของมัน
ใช่
อ่า บางเบอร์มันจะเป็นเกล็ดใหญ่โดยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ว่าเขาพ่นออกมาหยาบนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนั่นคือ
มาก ส่วนมากรถยุโรปอ่ะบอลจะไม่ใหญ่
อ่า
ไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่น
อ่า ถ้าถ้าเป็นเป็นรถยุโรปนะครับ ดูเม็ดเลกเกอร์นะครับ เม็ดเลกเกอร์เล็กเล็กนิดเดียวเองนะครับ กาดีด้วยป่ะพี่ กา
ก็ประมาณสาม
ซาต้า
สามหมื่นกว่า
<laughs> กาซาต้าใบสามหมื่นกว่าตัวดิจิตอลตัวล่าสุด
ใช่ตัวท็อปเลย
อ่า อ่า ตัวนี้สุดยอดมากนะครับ แล้วบานดีด้วย เต็มดีด้วย
ฝีมือฝีมือไม่มีหรอกแต่ตาดี
ฝีมือ <laughs> มีถ่อมตัวเล็กน้อย <laughs> ฝีมือไม่มีปากกาดีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ เป๊ะมาก
ต่อไป ต่อไปจะให้คุณสุพจน์พ่นด้วยนะ
ไอ้ยา อย่าฆ่าผมเลยพี่
ไม่ได้ฆ่าหรอก
<laughs>
วิชาคุณสุพจน์อะมีวิชาแล้วปล่อยมาให้หมดเลย
เออโธ่ แซวกันอีกแล้วนะครับ ระหว่างทำงานอยู่นี่เรารีวิวกันตอนกลางวันเลยนะครับโห ไม่มีการถอดพ่นนะครับใส่กันในนี้เลยนะครับ อ่านะครับใครอยาก ทำความรู้จักกับลูกพี่ผมนะครับคนนี้ก็ตำนานนะครับเป็น เป็นจะบอกว่าเป็นแชมป์ช่างสีนะครับผมผมกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะเพราะวันที่ไปแข่งนะครับอีกคนหนึ่งนะครับคนที่ทำพื้นให้พี่ตาคันนี้นะครับ เป็นวันที่ไปแข่งนะครับตอนที่ผมละอ่อนละอ่อนผมก็ติดตามเขาไปด้วยนะครับไปถือสายลมอะไรกับเขาด้วยนะครับเขามาเตรียมพื้นให้พี่ตานะครับแล้วก็มาทำงานอยู่กับผม นะครับแต่จะอยู่นานไม่นานอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบได้นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับสวยสดงดงามนะครับก็ทำงานอยู่แกเรียกให้ไปรีวิวให้หน่อยอ่ะรีวิวให้หน่อยนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ สวยนะครับก็สวย นะครับก็ยังมาตรฐานคงเดิมนะครับเม็ดบงเม็ดบอลอะไรก็เป๊ะนะครับ โอเคนะครับ เครดิตช่างพ่นนะครับเครดิตช่างพ่นนะครับอ๋อเราให้เครดิตนะครับทุกทุกครั้งนะครับก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นมารยาทนะครับทางสังคมนะครับที่ทุกคนพึงพึงกระทำนะครับไม่ใช่เฉพาะงานสีรถยนต์นะครับถ้าเป็นงานอื่นก็ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับเครดิตช่างพ่นนะครับก็พี่ตะนะครับก็ เครดิตช่างโป๊นะครับพี่โอเล่นะครับก็ครูบาอาจารย์ผมอีกท่านหนึ่งนะครับในในวันที่ผมอายุสิบแปดนะครับพันสองสองพรรษาในงานสี นะครับแกมาทำงานกับผมอยู่นะครับแล้วก็เครดิตอูนะครับก็อู Colorful Garage นะครับ บางคูวัดปทุมธานีนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับกับช่อง YouTube สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับกับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับกับอู Colorful Garage นะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย เงาเหมือนเดิมงามเหมือนเดิม มันจะพูดอะไรไม่รู้จะอธิบายอะไร ก็สวยไม่มีไหลด้วยนะ นะพี่ตาเดินกาค่อนข้างนิ่งนะ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ